สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกนกร ซอนลำ ซินด้า ปสองทับหนึ่ง วันนี้จะมาอ่านเรื่องการเสนาะ กาดำ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จัก รักเพื่อน ได้เหยื่อ เผื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้อง ร้องเรียกมา เกื้อกลุ่ม รุมล้อม พร้อมรัก น่ารัก น้ำใจกระไรนะ การเผื่อแผ่ แนะพ่อหนู จึงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอย